อันนี้จะเป็นแนวเขตนะครับนะฮะ ครับแนวเขตของแปลงที่ดินนะครับ เข้ามาจากถนนเส้นหลักก็ ระยะทางอยู่ประมาณ500 เมตรนะครับ แล้วก็นี่ครับได้วิวภูเขาสวยๆนะครับนี่ฮะ แล้วอากาศดีเย็นสบายเลยนะครับ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับ ยาวลึกไปถึงนู่นเลยนะครับ ที่ตรงที่รถจอดนะครับ ด้านหลังก็ตรงประมาณธง ด้านหลังนะครับ อาจจะรกสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่เดินไปแล้วกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ หน้ากว้าง ของแปลงที่ดินกว้างมากนะครับติดกับถนน เส้นสายอันนี้ถนนสาธารณะนะครับ ยาวนี่ฮะ แล้วอยู่ใกล้ภูเขาเนี่ยครับ ถ้ามาปลูกบ้านพักตากอากาศนี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะฮะ ราคาถูกมากนะครับ ราคาไร่ละ 850,000 บาทนะครับ ที่ดินโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ฝนตกพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เอาที่ดินสวยๆทำเลดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็ ฝนตกพอดีแบบนี้ก็ไม่ได้บินโดรนให้นะฮะ ก็ท่านเจ้าของได้ปลูกผลไม้ หลายอย่างนะครับ ในแปลงที่ดินนะครับ ก็ ขอฝากคุณผู้ชมมาด้วยแล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ2 ไร่ 1 งานนะครับ ราคาไร่ละ 850,000 บาทนะครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับนี่ครับมีกล้วย มี ผลไม้หลายอย่างพอสมควรนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่แนวเขต แปลงที่ดินก็มาถึงนี่นะฮะ ลึกยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เรียกว่า ที่ดินสวยงามเลยทีเดียว อีกแปลงหนึ่งนะครับ ฝนตกพอดีก็คง รีวิวให้ คุณผู้ชมได้ดูประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นกล้วย ต้นไม้ล้อมนะฮะ แปลงที่ดิน ถ้าปลูกบ้านพักตากอากาศก็สวยเลย